จ้อยหิวน้ำ ไปไปแม่เอาน้ำให้ไป ไปแม่น้ำให้ไป มา น้ำแห้งแก่งเลยเนี่ย ไปอยู่กับตะไนบ่อ ใครจะมาเอาให้ มาเร็ว น้ำเกี่ยวเต็มเลย หาเรื่อง เลือดเต็มเลย ไอ้ด่างมันไปไหนแล้ว หิวน้ำนี่เนี่ย วิ่งขึ้นเขามาเนี่ย ไอ้บอกอย่าขึ้นไป อย่าขึ้นไป มันไม่ฟัง นึกว่าจะจับไก่มา เจอเปล่า จ้อยเจอไก่ไหม จ้อยมันเจอไก่เปล่า หิวน้ำ ไอ้ด่างไปไหนแล้ว แม่หนูไปไหนแล้ว มันลงมายังเนี่ย ด่างมันลงมายังเนี่ย เนี่ยน้ำเทให้มา น้ำเท นอนเย็นๆมา อ่ะ เทตรงนี้ มาน้ำเทนอนเย็นๆ นอนน้ำเย็นๆเนี่ย นอนน้ำเลย พื้นปูนก็ร้อน นอนนะ มันหายไปไหนมาตั้ง2 วัน 3 วันเนี่ย จ้อย จ้อยไปเล่นที่ไหนมา ไปนอนในบ่ออยู่เหรอ เรียกก็ไม่ขึ้น ขึ้นมาไม่เห็น เอ๊ะ จังเลยด่าง ด่างมานี่สิ ลงจากเขาไปลงบ่อเลย โอ้โห รู้ดีจังเลย มานี่สิ เร็ว ขึ้นเขามาวิ่งลงบ่อเลย ไหนด่าง ด่างมาเร็ว ด่าง ร้อนเกินวิ่งลงน้ำเลย เก่งจังเว้ยด่าง เปียกกรอกแรกๆ แม่ไปแล้วนะด่าง ไอ้จ้อย เดี๋ยวตอนเย็นแม่เข้ามาให้ ไปนอนข้างล่างนะ นอนข้างล่างอยู่นู่นเลย